ลองจินตนาการดูสิครับ เด็กชายคนหนึ่งเติบโตมาในบ้านที่เต็มไปด้วยกลิ่นไอของฟุตบอล พ่อของเขาคืออดีตนักเตะทีมชาติอิตาลี และสนามซ้อมคือสนามหญ้าหลังบ้าน วันนี้เขาคือหนึ่งในนักเตะที่แฟนบอลทั่วโลกจับตามอง และเขาคือเฟเดริโก กีเอซา เรื่องราวของกีเอซาเริ่มต้นที่เมืองเจนัวประเทศอิตาลี เขาเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม ปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ในครอบครัวที่ฟุตบอลคือทุกสิ่ง พ่อของเขา เอนริโก กีเอซา เคยเป็นดาวยิงทีมชาติอิตาลี และนั่นคือแรงบันดาลใจแรกที่ผลักดันให้เฟเดริโกเดินตามรอยเท้า เขาเริ่มต้นเส้นทางลูกหนังกับทีมเล็กๆ ชื่อว่าเซตทิง นาเนเซ่ ก่อนจะเข้าสู่ระบบเยาวชนของฟิออเรนติน่าในปี สองพันเจ็ด และใช้เวลากว่า เก้า ปีในการฝึกฝน จนได้เซ็นสัญญาอาชีพในปี สองพันสิบหก เกียซ่าเปิดตัวในทีมชุดใหญ่ของฟิออเรนติน่าในเกมพบยูเวนตุส และแม้จะถูกเปลี่ยนตัวออกในครึ่งแรก แต่เขาก็ไม่ยอมแพ้ กลับมาพิสูจน์ตัวเองจนกลายเป็นตัวหลักของทีม โดยยิงไป สามสิบสี่ ประตูจาก หนึ่งร้อยห้าสิบสาม นัดในทุกรายการ ปี สองพันยี่สิบ เขาย้ายไปยูเวนตุสด้วยสัญญายืมตัว ก่อนจะเซ็นถาวรในภายหลัง ที่นั่นเขาคว้าแชมป์โกปาอิตาเลีย และซูเปอร์โกปาอิตาเลียนา พร้อมฝากผลงานเด่นในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก โดยยิงใส่ปอร์โต้ถึง สาม ประตูในรอบ สิบหก ทีม ปี สองพันยี่สิบสี่ เขาย้ายข้ามน้ำข้ามทะเลสู่ลิเวอร์พูล และในฤดูกาลแรกก็พาทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกทันที ปัจจุบันเขาสวมเสื้อหมายเลข สิบสี่ และยังคงเป็นกำลังหลักในแนวรุกของทีม และในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าทับสองพันยี่สิบหก นี้ เกียซ่ากำลังกลับมาเฉิดฉายอีกครั้งในพรีเมียร์ลีก โดยใน สอง นัดล่าสุด เขายิงประตูได้ทั้ง สอง เกม ในระดับทีมชาติ เกียซ่าติดทีมชาติอิตาลีชุดใหญ่ตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าแปด และเป็นฮีโร่ในศึกยูโร สองพันยี่สิบ ที่อิตาลีคว้าแชมป์ โดยเขาได้รับเลือกติดทีมยอดเยี่ยมของทัวร์นาเมนต์อีกด้วย เรื่องราวของเฟเดริโก กีเอซาไม่ใช่การเดินตามรอยพ่อ แต่คือการสร้างเส้นทางของตัวเอง ด้วยความมุ่งมั่น ความกล้า และหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ เขาคือภาพสะท้อนของนักเตะยุคใหม่ ที่ไม่หยุดพัฒนา และพร้อมจะสร้างตำนานใหม่บทใหม่ ในทุกสนามที่เขาย่างเท้าเข้าไป ถ้าคุณชอบเรื่องราวของเฟเดริโก กีเอซาอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์ บอกเราว่าอยากฟังเรื่องของนักเตะคนไหนต่อไป และอย่าลืมกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดเรื่องสนุกๆแบบนี้อีกนะครับ แล้วเจอกันตอนหน้ากับเรื่องราวฟุตบอลที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อน